สวัสดีค่ะ Noi Kimchi นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เราจะมารีวิวกระเป๋าเข้าใหม่นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋า มินิเคตี้นะคะ สีเข้าใหม่ค่ะ สีสวีเดนนะคะค่ะรุ่นนี้นะคะสามารถใส่บัตรได้นะคะ ใส่บัตรใส่เหรียญได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีช่องการใช้งานแบบนี้นะคะ1 2 3เปิดซิปเข้ามามี3ช่องนะคะ ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ยางนะคะ ด้านหลังเรียบๆค่ะ แล้วก็จะมีสาย ห้อยกระเป๋ามาให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขนาดโดยประมาณ4 คูณ 2 นิ้วนะคะ รุ่นต่อไปนะคะเป็นกระเป๋าทอรี่ค่ะ สีฟ้าเมทัลลิกค่ะ สีออกฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็น เหลือบเมทัลลิกก็คือเงาเงานิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นน้องลิง ปอมปอมสีขาวนะคะ น้องลิงตัวนี้หน้าใหญ่ด้วยนะคะ สายนี้นะคะก็คือสามารถที่จะปรับสั้นยาวได้นะคะสะพายข้างหรือ cross body ได้ค่ะ ช่องด้านหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่การ์ดได้นะคะ ส่วนด้านในนะคะ เป็นช่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีช่องแบ่งมาให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องแบ่งนี้นะคะ น้อยอ่ะลองเอา book bank ใส่เข้าไปนะคะ ใส่ได้ด้วยค่ะ หรือเพื่อนๆจะใส่เงินพับเข้าไปก็ได้นะคะ พกพาเงินแล้วก็ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ สบายไปตลาดนัดไป เดินเบาๆนะคะ เดินออกกำลังกายอะไรที่เราไม่ต้องการขนของเยอะๆนะคะ เบาๆ แต่มีโทรศัพท์พกติดตัวไว้นะคะ สบายค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ สินค้ามาใหม่เดี๋ยวขอน้อยทำราคาก่อนนะคะ อันนี้น้อยมารีวิวให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเจล่ามินินะคะ สีไพตันค่ะ สีไพตันนี่นะคะ เนื้อลายนะคะ มันจะเป็นดำเหลือบเหมือนลายงูนะคะ สวยมากเลยค่ะ สายสะพายก็สวยนะคะ น้องลิงก็จะเป็นน้องลิงปอมๆเหมือนกันค่ะสีขาว แต่รู้สึกว่าพอมาเทียบกันแล้วนะคะ น้องกระเป๋าใบเล็กทอรี่นะคะ ลิงปอมจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ อันนี้นะคะจะมีสายสะพายมาให้2สายค่ะ ด้านหลังนะคะ สามารถมีช่องใส่บัตรได้นะคะ เสียบบัตรเข้าไปได้นะคะ ส่วนช่องตรงกลางนะคะ ช่องซิปหลัก มีซิปลับมาให้เหมือนเดิมนะคะ อีกด้านนึงโล่งๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใส่ book bank ได้ ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าตังค์ใบสั้นนะคะ ที่จะสามารถใส่ได้นะคะ ใบยาวไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะคับไปนะคะ มี2สายสะพาย สะพายข้างหรือ cross body เล็กๆ น่ารักน่ารักกระปุกกระปิกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอน้อยทำราคาก่อนนะคะ แล้วก็ วิสวัสดีค่ะพี่ ใครเอ่ย ใครเอ่ย อ๋อพี่ตุ้ยสวัสดี อันนี้รีวิวไปก่อนนะคะ ของเข้าใหม่แล้วเดี๋ยวน้อยทำราคาแล้วก็เดี๋ยวจะมาโพสต์บอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าอะไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักแชทหา Noi Kimchi นะคะ ค่ะพี่ตุ้ย <laughs> มารีวิวสินค้านิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำราคาแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ขายอีกทีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ตุ้ยใส่เงินล้านๆนะคะ ได้สบายเหลือๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้จบไลฟ์ก่อนนะคะเบาๆคลุกคลิบคลุกคลิบค่ะ ขอบคุณค่ะ